ผลการดำเนินการจับกุมผู้บุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ในภาพรวมของจังหวัดพะเยา ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม 2554 แค่เพียง 4 เดือนมีการจับกุมกว่า 62 คดี โดยอาศัยการร่วมมือกันหลายๆ หน่วยงาน คือ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 หน่วยงานด้านป่าไม้ หน่วยงานป้องกันรักษาป่าที่จังหวัดเชียงราย 34 หน่วยงาน หน่วยงานป้องกันรักษาป่าที่จังหวัดพะเยา 3 หน่วยงาน และหน่วยงานสายปราบปรามที่ 2 สนธิกำลัง ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้จะช่วยกันในการประสานงาน เพื่อจับกุมผู้กระทำความผิด แต่ด้วยความล่าช้าในการประสานงาน ทำให้การเข้าจับกุมหรือการดูแลรักษาทำได้ยาก สิ่งที่ยากลำบากในการปราบปรามคือ ผู้ลักลอบตัดไม้ เนื่องจากการใช้อำนาจหน้าที่ของผู้มีอิทธิพลเข้าไปหนุนหลังให้ชาวบ้านกระทำผิดกฎหมาย ดังเช่นกรณีการจับกุมที่ดอกคำใต้ ในวันที่ 29 สิงหาคม บุกตรวจยึดไม้สักกว่า 40 ท่อน กลางป่าสงวนแห่งชาติแม่ร่องขุย ข้างถนนสายดอกคำใต้เชียงม่วน หลังชาวบ้านร้องเรียนมีขบวนการลักลอบตัดไม้ และมีเจ้าหน้าที่ของรัฐรู้เห็น แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกลับเมินเฉย แสดงให้เห็นว่าอาจมีผู้มีอิทธิพลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากการเข้ามาพัวพันของหน่วยงานที่ดูแล จึงทำให้สถานการณ์ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่จังหวัดพะเยายังคงมีอยู่ จึงทำให้นายพงษ์ศักดิ์ วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา กำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินการตามกฎหมาย พร้อมทั้งย้ำว่าหากพบเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนรู้เห็น ก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด โดยไม่มีการละเว้นอย่างแน่นอน